นี่ก็จะพูดถึงคำว่า ศีลและพรสักหน่อย ศีลนี่เป็น คำมีความหมายไปยังกฎระเบียบต่างๆที่ต้องประพฤติปฏิบัติ โดยการ บังคับ ให้ต้องทำ ถ้าพรนี่มันเหมือนกับพระธรรม ที่ว่าไม่ได้บังคับอย่างนั้นอย่างนี้ ใครทำมากก็ได้มากใครทำน้อยก็ได้น้อย เราก็พยายามที่จะ มีทั้งศีลมีทั้งพร ขอให้เป็นผู้ที่ มีทั้งศีลและทั้งพร ศีลมันก็พื้นฐาน มีรากฐานเหมือนแผ่นดินแต่ได้เหยียบได้ตั้งได้นั่งได้นอนได้อาศัย ส่วนพรนั้นเป็นความเจริญความดีความงามที่ยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่าพื้นฐาน มันก็เรียกว่าให้ศีลให้พร แล้วผู้นั้นก็ควรจะรับเอาไปได้ทั้งศีลและทั้งพร แล้วไปทำให้มันมีอยู่จริง แม้ออกไปเป็นฆราวาสอยู่ในครอบครัวก็มีได้ ทั้งศีลและทั้งพร ที่คนมันไม่รู้มันไม่สนใจมันเห็นเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ทำอย่างจำใจหรือก็ทำอย่างบักขวัดมันก็ไม่ได้ศีลไม่ได้พร มันก็หาความเจริญ อัน มั่นคงไม่ได้ มันก็เล่นตลกกับตัวเองพักหนึ่งพักหนึ่ง